ทานได้หมดเนาะไม่มีท่านใดแพ้อาหารทะเลหรืออะไรนะคะ
อะไรเหรอใบไม้เหรอ
เพลงใส่
เขาปลูกไว้เพื่ออะไรรู้ไหม
เข้าอีกแล้วใจ
ขณะนี้นะคะท่านสทได้รอต้อนรับพวกเรานะคะ อยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะถึงแล้วนะคะ อย่าลืมสิ่งของมีค่านำลงไปด้วยนะคะ
วิ่งไม่ไหว
ไม่ต้องรีบนะคะของเรามีที่นั่งรับประทานทุกท่านนะคะ เดินลงบันไดระวังด้วยนะคะ